สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ในการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นเนี่ย ให้เราพิจารณาตัวเลขในหลักพันนะคะ ถ้าตัวเลขในหลักพันเป็นเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ นะคะ ให้ค่าของเลขโดดในหลักหมื่นเป็นจำนวนเดิมนะคะ ส่วนค่าของเลขโดดในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ ให้เป็นเลขศูนย์นะคะ แต่ถ้าค่าของเลขโดดในหลักพันเป็นเลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด หรือเลขเก้านะคะ ให้เราเพิ่มค่าของเลขโดดในหลักหมื่นไปอีก หนึ่งหมื่นนะคะ ส่วนค่าของเลขโดดในหลักพัน หลักร้อย หรือหลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ ให้เป็นเลขศูนย์นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ให้เราพิจารณาตัวเลขในหลักพัน หลักพันของเราคือเลขหนึ่งนะคะ ถ้าหลักพันเป็นเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ นะคะ ให้ค่าของเลขโดดในหลักหมื่นเป็นจำนวนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นหลักหมื่นก็ยังเป็นเลขหกเหมือนเดิมนะคะ ส่วนหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ ให้เป็นเลขศูนย์นะคะ ข้อต่อไปนะคะ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ให้เราพิจารณาตัวเลขในหลักพันนะคะ หลักพันของเราเป็นเลขสี่นะคะ ถ้าหลักพันเป็นเลขสี่นะคะ ให้ค่าของเลขโดดในหลักหมื่นเป็นจำนวนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นหลักหมื่นของเราก็เป็นเลขเก้านะคะ ส่วนหลักพันเป็นเลขศูนย์ หลักร้อยเป็นศูนย์ หลักสิบ และหลักหน่วยก็เป็นศูนย์นะคะ ข้อสามค่ะ แปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้เราพิจารณาตัวเลขในหลักพัน หลักพันของเราคือเลขแปดนะคะ ถ้าหลักพันเป็นเลขแปดนะคะ ให้เราเพิ่มค่าของเลขโดดในหลักหมื่นไปอีก หนึ่งหมื่น ค่ะ หลักหมื่นของเราก็คือเลขศูนย์นะคะ เพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น นะคะ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง นะคะ ส่วนหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ ก็ให้เป็นเลขศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะได้ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ แปดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ให้เราพิจารณาตัวเลขในหลักพันนะคะ หลักพันคือเลขเก้านะคะ ถ้าหลักพันเป็นเลขห้า หก เจ็ด แปด หรือเก้านะคะ ให้เราเพิ่มค่าของเลขโดดในหลักหมื่นไปอีก หนึ่งหมื่น นะคะ ดังนั้นค่ะ หลักพันของเราเป็นเลขเก้านะคะ ให้หลักพันของเราเป็นเลขเก้านะคะ ก็ให้เราเพิ่มค่าของเลขโดดในหลักหมื่นไปอีก หนึ่งหมื่น นะคะ นั่นก็คือ สิบหมื่น นะคะ ก็คือใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ บวกกันนะคะ กลายเป็นสองนะคะ เราก็จะได้เป็น สองแสนนะคะ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ ให้เป็นเลขศูนย์นะคะ ดังนั้นค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็คือ สองแสน นั่นเองนะคะ อ่า ค่ะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ